สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแกงวุ้นปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ ข้าวเหนียวสองห่อค่ะ ชามใหญ่ๆ แล้วก็ข้าวสองห่อ <laughs> อันนี้สลัดนะคะ เราอุ่นข้าวเหนียว อุ่นแบบ แล้วเราเช็ดน้ำออกก่อน เดี๋ยวเทข้าวเหนียว เพราะว่าอุ่นในซึ้งอะค่ะ กระทะแล้วก็ซึ้งวาง แล้วก็บี้ข้าวเหนียวที่อยู่ในถุง แล้วก็อุ่น เมื่อวานหายไปวันหนึ่ง คลิปยาวนะคะ ลงแต่คลิปสั้น <laughs> อันนี้ทำเมื่อวานค่ะ อันเนี้ยเยอะที่เราแบ่งกินแต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราทำเยอะมาก เดี๋ยว นี่ค่ะ น่ากินมาก คือไม่ใช่น่ากินมากหรอก มันอร่อยเลยล่ะค่ะ <laughs> ปากแดง ตอนแรกว่าจะกินเล่นค่ะ กินเล่นแบบกินทำคลิปมาแหละ แต่ไม่กินข้าว แต่ทีนี้ก็กลัวแบบแสบท้อง เส้นไม่ได้ตัด ก็เลยซื้อข้าวเหนียวมาไว้เมื่อวาน แต่ไม่ได้กิน ใส่ดอกหอม อร่อยมาก อร่อย กินไม่พูดไม่จาเลย เดี๋ยวมากินตอนเผ็ด หลังกินข้าว อร่อย ซื้อสลัดมา2ถุง แล้วก็แกะ แยกผัก กับแยก ผลไม้ออกจากกัน น้ำก็จะมี2แบบ นะคะนี้งา อันนี้ เหมือนมีส่วนผสมของไข่อะเนาะใครทำสลัดจะรู้แหละ ใส่ตะไคร้เนี่ยตะไคร้แม่ให้มา แม่ฝากเข้ามาเราก็เลยแบบตากแห้ง หอมมากตะไคร้บ้านเรา น้ำที่เป็นสีนี้เพราะว่าปลากระป๋องโรซ่า <coughs> ทำแบบงบประหยัด ข้าวเหนียว อืม อืม ชอบมากดอกหอมอ่ะ ผัดใส่ตับ ก็ชอบ ใส่ไข่ก็ชอบ ใส่แกงอ่อมก็ได้ เผ็ดมากเราใส่พริกแห้งเนาะตำพริกแห้งหอมกระเทียม อืม อืม อืมเผ็ด ทำเอง กินน้ำ กินน้ำน้อยวันนี้ ยังไม่หมดขวดเลย แต่ก็ยังไม่เย็นนะเนาะ เย็นฟัน ฟันคนแก่ จะกินแต่เส้นเปล่าๆ ก็เผ็ด <laughs> ทำเผ็ด โอ้ย ปลากระป๋องมันชิ้นใหญ่ ก็ตั้งกล้องแล้วนะ มันเป็นโทรศัพท์อะเนาะ ไม่ใช่กล้อง บางคนก็บอกว่าโทรศัพท์ ไม่ใช่กล้อง มีเม้นต์มานะคะ <laughs> เราก็ค่ะ ค่ะ ค่ะ โทรศัพท์ค่ะ เราคงจะขัดใจเขาอะเนาะ เข้าใจ มันร้อนแล้วไอออก แกงวุ้นเส้นอะเผ็ดๆ อร่อยเนาะ ทุกคนว่าไหม ถ้าไม่เผ็ดอะ ต้องแกงจืด ต้มจืด ก็อร่อย ร้อนๆ 11 นาทีแล้ว เดี๋ยวตัดออกหน่อย โอเคค่ะ เพื่อนๆ แม่จ๋าฝากคลิปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่มีให้กันตลอดมา ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะกินนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำสลัดแล้วก็กิน มีแตงไทยด้วย เผื่อท้องไว้กินได้ด้วย <laughs> เพิ่งออกจากตู้เย็น อันนี้ก็อาจจะกินไปเรื่อยๆละค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย